เลือกในสิ่งที่สำคัญที่สุด พระศิวลีเป็นพระแห่งโชคลาภ อาศัยบุญท่าน บารมีท่าน พกติดตัวบูชาไว้ มีโชคมีลาภนี้ใครๆก็รู้ แต่เคล็ดลับการมีโชคมีลาภของพระศิวลี ที่คนส่วนมากไม่รู้ คือเลือกในสิ่งที่สำคัญที่สุด ในอดีตชาติของท่าน ชาวเมืองขอซื้อน้ำผึ้งจากท่าน เพื่อเอามาทำบุญถวาย พระวิปัสสีพุทธเจ้า แทนที่ท่านจะเลือกเงิน ท่านเลือกบุญ เพราะเงินกินได้เฉพาะชาตินี้ แต่บุญกินได้ทุกๆชาติ ท่านเลือกในสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วก็อธิษฐาน เกิดชาติใดภพใด ขอให้มีโชคมีลาภ มากกว่าคนทั้งหลาย และก็เป็นจริงตามนั้น จริงขนาดที่ว่าทุกวันนี้ เราก็ยังขอบารมีท่าน เพื่อโชคลาภ เพราะท่านเลือกในสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วท่านล่ะ เลือกในสิ่งที่สำคัญที่สุดของท่านหรือยัง จนแค่ไหน ก็กลับมารวยได้ หากบูชาพระศิวลีเป็น เขาว่ากันว่า หากใครสวด คาถาขอโชคลาภเป็นประจำทุกวัน จะไม่ขัดสนเรื่องเงินเงินทองทอง แถมยังมีโชคลาภตามมาอีกด้วย แล้ววันนี้ แอดมินมีเคล็ดบูชา พระศิวลี พร้อมคาถาขอเงินมาไว้ที่นี่แล้ว เชื่อกันว่าหากผู้ใดได้บูชาพระศิวลีแล้ว จะได้รับทรัพย์มหาศาล มีเงินทองไหลมาเทมา ไม่ขัดสนไม่อับจนตลอดไป ดังเช่นเมื่อครั้งพุทธกาล นางสุภาวดี หญิงสาวที่เกิดในตระกูลพ่อค้า ผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และนับถือพระศิวลีเป็นอย่างมาก ครั้งหนึ่งนางนั้นได้ฟังธรรมอย่างลึกซึ้ง และพระศิวลีก็ให้ศีลแก่พรว่า จงเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทอง จากการค้าขาย เงินทองไหลมาเทมา สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยเถิด หลังจากนั้นมา ไม่ว่าพ่อของนางจะไปค้าขายที่ใด ก็ขายดีเป็นที่ว่า มีกำไรเข้ามาไม่ขาดสาย ซึ่งนางสุภาวดีนั้น คนไทยรู้จักกันดี ว่านางนั้นก็คือนางกวักนั่นเอง เคล็ดลับวิธีการบูชาพระศิวลี ก็ต้องเริ่มจากการหมั่นบริจาคทาน ในที่ที่ยากลำบาก และนั่นคือหัวใจ ของการบูชาพระศิวลีให้ได้ผลดี เพราะในอดีตทุกๆชาติที่ผ่านมา พระศิวลีท่านจะทำบุญด้วยศรัทธาที่เต็มเปี่ยม ทำบุญด้วยศรัทธาเต็มร้อย แม้ว่าของที่ทำบุญจะราคาไม่แพง แต่ก็เป็นการถวายที่ทรงคุณค่า เพราะเป็นการให้ ในสิ่งที่ผู้รับต้องการ ดุจการได้น้ำในทะเลทราย ดุจการได้อาหารในยามหิว ดังนั้นผู้ที่ต้องการที่จะให้พระศิวลีท่านช่วย ควรจะบริจาคทาน ให้สิ่งของให้กับผู้ยากไร้มากๆ ท่านจะได้อานิสงส์ผลบุญมาก และต้องอุทิศบุญนั้นส่งไปให้กับพระศิวลีทุกครั้ง เป็นการเปิดบุญเชื่อมบุญกับท่าน เพื่อให้ท่านรู้จักเรา และรับรู้ความต้องการของเราได้ การบูชาพระศิวลีนั้น ให้บูชาด้วยน้ำผึ้ง ผลไม้สด ดอกไม้ขาว หรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม หรือดอกบัวทุกชนิด อย่างละสามดอกห้าดอก หรือเจ็ดดอก น้ำสะอาดหนึ่งแก้ว โดยลอยดอกมะลิไว้บนน้ำ แล้วจุดธูปสามดอก เทียนบูชาหนึ่งเล่ม เคล็ดโบราณนั้นกล่าวไว้ว่า การถวายผลไม้สดและน้ำผึ้ง ควรถวายในวันพฤหัสบดี ส่วนวันเสาร์ ควรถวายอาหารจากทะเล หรืออาหารที่ปรุงจากต้นบัว แล้วอธิษฐานจิตขอให้โชคสำเร็จสมหวัง และเมื่อท่านได้โชคได้ลาภสมดังหวังแล้ว จะต้องทำบุญเลี้ยง หรือถวายสังฆทาน เพื่อเป็นการต่อโชคลาภให้มาไม่ขาดสาย คาถาบูชาพระศิวลี ก่อนอื่นตั้งนะโมสามจบ และว่าตามนี้ ศิวลี จะมหาเถโร เทวตานะปูชิโต โสระหู ปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิตัง สทา สีวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวา พิปูชิโต โสระหู ปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิตัง สทา สิเถระกุณัง เอตัง โสทิภวันตุเม คาถาบทนี้ ท่านให้ภาวนาก่อนนอน หรือหลังตื่นนอนแล้วก่อนไปทำงาน ออกนอกบ้าน เชื่อว่าจะทำให้เกิดลาภร่ำรวย ในการค้าขาย สะดวกในเรื่องธุรกิจ ติดต่อศัตรูหมู่มารที่มุ่งร้าย จะกลับกลายเป็นมิตร มีแต่ความสุขสันติ เป็นสิริมงคลกับชีวิตตลอดไป ทางด้านประวัติ และการบูชาพระศิวลี เพื่อให้ร่ำรวย มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ สาเหตุที่ท่านได้รับการยอมรับ ว่าเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภนั้น เพราะในสมัย ที่ท่านยังอยู่ในครรภ์มารดา คือพระนางสุปวาสา ผู้เป็นราชบุตรีของเจ้าเมืองโกริยะ ท่านนั้นอาศัยอยู่ในครรภ์มารดานั้นนานถึงเจ็ดปีกับอีกเจ็ดวัน เพื่อชดใช้กรรม จากการที่ได้ในชาติก่อนนั้น โดยปกติคนธรรมดา อยู่ในท้องแม่ไม่เกินเก้าเดือนหรือสิบเดือน ก็ต้องคลอดออกมาแล้ว และซึ่งครั้งนั้นพระองค์ ก็ทรงเป็นพระราชาในเมืองแห่งหนึ่ง ทรงมีอุบายร่วมกับพระมารดา พยายามจะแย่งชิงเมืองอีกเมืองมาเป็นของตน แต่ไม่ใช้กำลังเข้าห้ำหั่น อาศัยกลยุทธ์เข้าล้อมเมืองนั้น ทำให้เมืองนั้นขาดการติดต่อจากโลกภายนอก ชาวเมืองก็ล้วนประสบโรคภัยไข้เจ็บ เผชิญกับการขาดแคลนอาหาร ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความทุกขเวทนา ด้วยความทุกขเวทนามากกว่าเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน และผลจากกรรมนั้น จึงส่งผลดังกล่าวแก่ท่าน ให้ท่านนั้นต้องทนอุดอู้อยู่ในครรภ์มารดา แต่ด้วยอำนาจบุรพกรรมตามมา ได้ทำให้เกิดโชคลาภแก่พระมารดาผู้ทรงครรภ์เป็นอัน โดยกล่าวว่าในเวลาใกล้ประสูติ แม้พระมารดาของท่าน จะได้รับทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า แต่ก็ยังมีสติที่ดี จึงขอให้พระสวามี ไปกราบบังคมทูลขอพรจากพระบรมศาสดา และในครั้งนี้พระพุทธองค์ ก็ได้ทรงตรัสประทานพรแก่พระนางว่า ขอพระนางสุปวาสา พระราชธิดาแห่งพระเจ้ากรุงโกริยะ จงเป็นหญิงมีความสุขปราศจากโรคาพยาธิ ประสูติพระราชโอรส ผู้หาโรคมิได้เถิด และด้วยอำนาจแห่งพระพุทธานุภาพของพระพุทธองค์ ผู้เป็นใหญ่ทั้งสามโลก ทำให้ความทุกขเวทนาของพระนาง ก็อันตรธานหายไป พระนางก็ได้ประสูติพระราชโอรสอย่างง่ายดาย ดุจน้ำไหลออกจากหม้อ กุมารน้อยจึงได้รับพระนามว่า สีวลีกุมาร นับแต่นั้นมา และเมื่อพระนางมีพระวรกายแข็งแรงดีแล้ว มีพระประสงค์ที่จะถวายมหาทาน ติดต่อกันเป็นเวลาเจ็ดวัน ถวายมหาทานนั้น สีวลีกุมาร มีพระวรกายเข้มแข็งดุจกุมารผู้มีชนเจ็ดพรรษา ได้ช่วยและพระมารดาจัดแจงกิจต่างๆ ซึ่งท่านพระสารีบุตรเถระ ได้สังเกตดูอยู่ตลอดเวลา จึงเกิดความรู้สึกพอใจ ในพระราชกุมารน้อย และครั้นถึงวันที่เจ็ดซึ่งเป็นวันสุดท้าย ท่านจึงได้ชักชวนสีวลีกุมารออกบวช ซึ่งในการปฏิบัติพิธีกรรมนั้น พระสารีบุตรเถระผู้รับภาระเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้สอนพระกรรมฐานเบื้องต้น คือตจะปัญจกะกรรมฐาน ได้แก่เกสาโลมานาขาทันตาตะโจ ให้พิจารณาของทั้งห้าเหล่านี้ว่าเป็นของไม่งาม เป็นของสกปรก ไม่ควรเข้าไปยึดติดหลงไหล เมื่อสีวลีกุมารได้สดับพระกรรมฐานนั้นแล้ว นำไปพิจารณาในขณะที่กำลังจรดมีดโกนเพื่อโกนผมครั้งแรกนั้น ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน จรดมีดโกนลงครั้งที่สอง ท่านได้บรรลุเป็นพระสกทาคามี จรดมีดโกนลงครั้งที่สาม ท่านได้บรรลุเป็นพระอนาคามี และเมื่อโกนผมเสร็จ ท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ทั้งที่อายุยังน้อย ใดก็ตาม หากท่านร่วมคณะเผยแพร่ธรรม ไปกับคณะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะพบว่ามีผู้ทำบุญถวายปัจจัยอย่างไม่ขาด ทั้งภัตตาหารและที่พักอาศัย แม้จะออกเผยแพร่ธรรม ในเป็นดินแดนห่างไกลยากไร้ แห้งแล้งกันดารเพียงใดก็ตาม และด้วยบุญบารมีของพระศรีวลีนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตัวท่านเอง แต่ยังได้เผื่อแผ่ไปยังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมทั้งสงฆ์สาวกท่านอื่นๆ ให้ได้รับปัจจัยอย่างทั่วถึง และด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์ จึงทรงประกาศให้ปรากฏ ในหมู่พุทธบริษัท ตรัสยกย่องท่านในตำแหน่ง เอคทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้มีลาภมาก จึงกล่าวได้ว่าเป็นที่มาของความศรัทธาที่ว่า ท่านทรงเป็นพระภิกษุสงฆ์แห่งโชคลาภ และความสมบูรณ์มั่งคั่งที่ไม่เคยขาด และความศรัทธานี้ ยังคงปรากฏอย่างเด่นชัด สืบทอดมาจนปัจจุบันนี้ หากผู้ใดบูชาพระศิวลีอย่างถูกต้อง ก็จะพบความร่ำรวยอย่างรวดเร็ว มีกินมีชัยไม่ขาด ซึ่งความศรัทธานี้ได้สืบเนื่องมาจนปัจจุบัน ทำให้มีผู้มี ทำธุรกิจการค้า หรือต้องการประสบความสำเร็จโดยในด้านเมตตามหานิยมหรือโชคลาภ สรรเสริญบูชาพระศิวลีไม่ได้ขาด โดยมีวิธีในการที่บูชาที่ถูกต้อง ดังนี้ ต้องเริ่มจากการ หมั่นบริจาคทาน ในที่ที่ยากลำบาก การบริจาคทานให้สิ่งของในผู้ยากไร้มากๆ ท่านจะได้อานิสงส์ผลบุญมาก และต้องอุทิศบุญนั้น ส่งไปให้พระศิวลีทุกครั้ง เป็นการเปิดบุญและเชื่อมบุญกับท่าน เพื่อให้ท่านรู้จักเรา และรับรู้ความต้องการของเรา เคล็ดลับนี้ถ้าสวดได้ทุกวัน จนครบเจ็ดวันได้ยิ่งดี ในกรณีท่านต้องการขอลาภเป็นพิเศษ อาทิจะต้องติดต่อธุรกิจสำคัญใดๆ ให้สวดคาถาบูชาพระศิวลีก่อน เมื่อเสร็จแล้วต่อด้วย พระคาถาขอลาภพระศิวลีประจำวัน ตามกำลังวันของวันนั้นๆ จะเป็นพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ ตามจิตปรารถนา ค้าขายดี มีราศีดังต่อไปนี้ คาถาบูชาพระศิวลี จำไว้ให้ ศิวลีจะมหาเถโร เทวตานรปุชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิ สัพพทา ศิวลีจะมหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิ สัพพทา ศิวลีเถระกุณัง เอตัง โสทุลาพัง ภวันตุ คาถาบทนี้ ท่านให้ภาวนาก่อนนอน หรือหลังตื่นนอนแล้วก่อนไปทำงานนอกบ้าน เชื่อว่าจะทำให้เกิดลาภร่ำรวยในการค้าขาย สะดวกในเรื่องธุรกิจ ติดต่อศัตรูหมู่มารที่มุ่งร้าย จะกลับกลายเป็นมิตร มีแต่ความสุขสันติ เป็นสิริมงคลกับชีวิตตลอดไป สำหรับคาถาบูชาพระศิวลีนั้น มีครูบาอาจารย์ได้แต่งขึ้น มาบูชาท่านหลายสำนัก กล่าวกันว่าทุกสำนักนั้นถูกต้องหมดทั้งสิ้น เพราะเต็มไปด้วยอักขระที่ทรงพลานุภาพทุกตัวอักษร และทั้งหมดนี้ ก็เป็นเรื่องราวของพระสัก เทพเจ้าแห่งโชคลาภ